สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Love Novel Channel By Nuch แหล่งรวมความบันเทิงในรูปแบบนิยายเสียงที่คุณไม่ควรพลาด วันนี้นุชมาพร้อมกับนิยายรักเรื่อง เจ้าสาวคืนแค้น เสนอเป็นตอนที่สิบและตอนที่สิบเอ็ดค่ะ อยากฟังกันแล้วใช่ไหมคะ ไปติดตามและฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ แค้นที่สิบ ความจริงของนิรันดร์ในช่วงเย็นของวัน คนป่วยอย่างปันดาวิที่กำลังแต่งตัวเพื่อเตรียมกลับบ้านโดยที่น้องสาวของปฏิพัฒน์ขอตัวลงไปรับยาทางด้านล่างให้กับเธอ ในระหว่างที่เธอกำลังรอให้นาลาขึ้นมายังห้องพัก เธอก็ได้นั่งเหม่อมองออกไปยังด้านนอกระเบียง พร้อมกับคิดทบทวนเรื่องราวทั้งหมด ตลอดระยะเวลาที่ตัวของเธอได้พบเจอกับเรื่องราวที่เปลี่ยนแปลงจากในอดีต ตั้งแต่ที่เธอตื่นขึ้นมา ในระหว่างที่เธอกำลังคิดอะไรเรื่อยเปื่อยอยู่นั้น เสียงเรียกทักที่คุ้นเคยก็ดังขึ้น จนเรียกความสนใจให้เธอหันมองไปยังเพื่อนสนิทร่างสูงอย่างหมอนัทในทันที ปัน ดูนี่สิ หมอนัทเดินเข้ามาด้วยท่าทางที่รีบร้อน พร้อมกับยื่นเอกสารบางอย่างมาให้กับหญิงสาว ที่กำลังนั่งผ่อนคลายอารมณ์อยู่ตรงบริเวณชุดโต๊ะข้างระเบียงห้องพัก ปันดาวิยื่นมือออกไปรับเอกสารนั้นกลับมาไว้บนโต๊ะ พร้อมกับค่อยๆเปิดซองออก และหยิบกระดาษด้านในออกมาอ่านอย่างละเอียด ภายในเอกสารฉบับนี้ ระบุชื่อผู้ป่วยคือนิรันดร์วรประดิษฐ์พร ผลการวินิจฉัยจากจิตแพทย์พบว่าตัวของนิรันดร์ตรวจเจอโรคจิตเภทชนิดใช้ความรุนแรง และได้รับการรักษาเป็นระยะเวลานานพอควร หมอนัทเอาเอกสารลับแบบนี้ออกมาได้ยังไง อ๋อ พอดีว่าพี่ชายแฟนปันเขาเคยเป็นคนไข้ของที่นี่ เดี๋ยวว่าจะเอาไปเก็บ เรากลัวโดนฟ้อง หลังจากที่ปันดาวิอ่านเอกสารจนถี่ถ้วนแล้ว เธอจึงค่อยๆเงยหน้าขึ้นถามเพื่อนของตน ที่กำลังนั่งลงยังฝั่งตรงข้ามด้วยความสงสัยทันที เอกสารสำคัญและเป็นความลับแบบนี้ ไม่ใช่ใครจะออกมาก็ได้ ถ้าหากไม่ใช่หมอเจ้าของไข้ หรือผู้อำนวยการของโรงพยาบาล และถ้าใครฝ่าฝืน ย่อมมีความผิดทางจริยธรรมและวินัยอยู่แล้ว หมอนัทยิ้มสดใส พร้อมกับกล่าวตอบ และไม่ลืมที่จะอธิบายถึงรายละเอียดที่เขาได้เจอมา ตัวของหมอนัทรู้ดีถึงวินัยและกฎเกณฑ์ของโรงพยาบาล หากแต่เขาก็คือหมอเฉพาะทาง ซึ่งมีบทบาทหลักของโรงพยาบาล การเข้าถึงห้องเอกสารจึงค่อนข้างสะดวกและง่ายดาย ความจริงแล้ว เรื่องทั้งหมดนี้เป็นเรื่องบังเอิญอย่างที่เขาได้เล่าให้ปันดาวิฟังนั่นแหละ โชคชะตาอาจจะต้องการช่วยให้ปันดาวิบรรลุตามสิ่งที่หวังเอาไว้ก็เป็นได้ เออ แล้วถ้าคนที่ฆ่าปันในตอนนั้นไม่ใช่คุณพัดแต่เป็นพี่ชายคุณพัดล่ะ ปันจะทำอย่างไรต่อ หลังจากที่หมอเริ่มสังเกตเห็นใบหน้าของเพื่อนรักที่กำลังสับสนกับข้อมูลของตนเมื่อครู่ และตัวของหมอนัทเองต้องการรู้ถึงสิ่งที่ปันดาวิกำลังคิดอยู่ เขาจึงได้ถามออกมาตามสิ่งที่เขาเองก็เริ่มสงสัย หลังจากที่ได้ข้อมูลนี้มาเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นใคร เขาก็มีส่วนที่ทำให้ปันต้องตาย ทุกคนที่เกี่ยวข้องต้องได้รับผลของพวกเขาทั้งหมดนั่นแหละ เมื่อปันดาวิได้ยินคำถามนั้น เธอก็ได้แต่ถอนหายใจ เพราะตอนนี้ เธอก็เริ่มคิดไม่ต่างไปจากเพื่อนรัก ที่เพิ่งถามไปเมื่อครู่เสียแล้ว หากคนที่ทำไม่ใช่ปฏิพัฒน์แต่เป็นพี่ชายของเขา เธอจะทำอย่างไรกับความแค้นที่เธอคิดไปแล้วว่าคนรักพึงกระทำ หากแต่เธอก็กล่าวตอบอย่างเป็นกลางที่สุด เพื่ออนาคตของเธอและเขา หากวันหนึ่งมันจะไม่สามารถบรรจบกันได้อีก ถ้าหากคนร้ายตัวจริง คือคนในครอบครัวของปฏิพัฒน์แม้ว่าคุณพัฒน์จะรักปันมากกว่าที่ปันเห็นนะนะ หมอ ถ้าเขารักเรา เขาจะไม่ทิ้งให้เราต้องเสียใจอยู่คนเดียวหลายต่อหลายครั้งหรอกนะ เมื่อหมอนัทได้ฟังคำตอบของเพื่อนรัก เขาก็ถึงกับต้องกล่าวสวนขึ้นทันควัน เพราะสิ่งที่เขาเจอในวันที่ปันดาวิเข้าโรงพยาบาลวันแรก ก็คือคนที่คอยอยู่หน้าห้องฉุกเฉินอย่างร้อนใจ และคนคนนั้นก็เป็นใครไปเสียไม่ได้ นอกจากว่าที่เจ้าบ่าวของเพื่อนของเขาอย่างปฏิพัฒน์ครอบครัวที่พร่ำบอกรักปันดาวินักหนา ก็ไม่เห็นว่าจะมีใครมาเลยสักคน คนพวกนั้นมาหาเธออย่างจริงจัง ก็ตอนที่เธอออกจากห้องฉุกเฉิน และเข้ามาพักฟื้นที่ห้องเรียบร้อยแล้ว และสิ่งที่หมอนัทเห็นทั้งหมด มันทำให้สมองของเขาประมวลได้โดยง่ายว่า คนที่รักเพื่อนของเขาอย่างจริงใจ จะเป็นใครไปเสียไม่ได้ นอกจากปฏิพัฒน์ที่เพื่อนของเขาโกรธเคืองนักหนานั่นแหละ แต่ดูเหมือนว่าคนที่ไม่ได้รู้ความจริงอย่างปันดาวิ ไม่เชื่อในสิ่งที่หมอนัทกล่าวเท่าไหร่นัก เพราะตอนนี้เธอก็เถียงเขาเสียงแข็ง พร้อมกับแววตาที่บ่งบอกถึงความโกรธเคืองอย่างไม่ปิดบัง จนเพื่อนอย่างเขาต้องเอื้อมมือไปจับแขนเล็ก เพื่อปลอบโยนให้เพื่อนของตนเองใจเย็นลง จนปันดาวิที่กำลังโกรธแค้นอดีตคนรักของตนเองอยู่ ถึงกับหันมามองเพื่อน ที่กำลังส่งสายตาอาทรมาให้เธอ พร้อมกับพยักหน้าเข้าใจ ในสิ่งที่เพื่อนต้องการจะสื่อผ่านทางภาษากายของเขา แต่แล้วในระหว่างที่เพื่อนทั้งสองกำลังปรับทุกข์กันด้วยสายตา ปฏิพัฒน์ที่เดินมารับคนรักของตนแทนน้องสาว ก็เห็นภาพบาดตานั้นโดยไม่ได้ตั้งใจ แม้ความจริงแล้ว ปฏิพัฒน์จะรู้ดีว่าทั้งสองมีความสัมพันธ์กันฉันเพื่อน แต่ก็อดที่จะรู้สึกน้อยใจกับสิ่งที่เห็นเสียไม่ได้ แววตาที่คนรักของเขามองไปยังเพื่อน ช่างดูห่วงใยอย่างที่เขาไม่เคยได้รับเลยสักครั้ง แม้กระทั่งในอดีตก็ตาม ตลอดมาสายตาที่อีกคนมีให้ หลังจากที่เขาโง่งมคิดทำตามแผนการของสิทาน ก็มีแต่สายตาตำหนิและน้อยใจ หรือแม้กระทั่งตอนนี้เองก็เช่นกัน ที่มีแต่สายตาโกรธแค้นเข้ามาเพิ่มเติม สายตาที่ปันดาวิมองหมอนัทนั้น ปฏิพัฒน์ก็อยากจะได้จากคนรักที่ชื่อปันดาวิเช่นกัน และครั้งนี้เขาก็ต้องทำให้มันเกิดขึ้นกับเขาให้จงได้ เมื่อปันดาวิเริ่มรู้ตัวแล้วว่าตอนนี้มีผู้มาใหม่ที่ไม่ใช่นาลา เธอจึงหันมองพร้อมกับใช้ศีรษะของตนซุกซบไปยังบ่าแกร่งของเพื่อนรัก ให้ดูเหมือนกับว่าทั้งสองต่างมีความสัมพันธ์กันมากกว่าเพื่อนทั่วไป ถ้ารักกันเสร็จแล้วก็เตรียมกลับบ้าน นาลาติดธุระด่วน ฉันจึงมารับแทน ที่จริงแล้วคุณพัดไม่น่าต้องลำบากมาเองเลยนะคะ แค่โทรมาบอก เดี๋ยวฉันก็กลับบ้านพร้อมหมอนัดได้ ปฏิพัฒน์เมื่อเห็นว่าสาวเจ้ากำลังประชดประชัน ด้วยการซุกซบศีรษะของตนเองกับหัวไหล่ของหมอนัท แม้จะรู้ว่าความจริงเป็นอย่างไร แต่ความไม่พอใจกลับมีมากกว่า จนเผลอหลุดถ้อยคำจิกกัดคนรักของตนเองออกไป ส่วนตัวของปันดาวิเองก็เช่นกัน เมื่อได้ฟังคำประชดประชันเช่นนั้น ก็ยิ่งเกิดอยากเอาชนะ เธอจึงรีบสวนประโยคกลับไปอย่างเจ็บแสบ ไม่แพ้ปฏิพัฒน์เลยแม้แต่น้อย แต่คนที่ดูเหมือนจะไม่เข้าใจกับเหตุการณ์ทั้งหมดอย่างหมอนัทก็ได้แต่มองทั้งสองคนสลับกันไปมา ด้วยท่าทางเลิกลักเหมือนกับไม่อยากจะให้ทั้งสองคนต้องผิดใจกัน เออ พอดีเรามีงานต่อ เราขอตัวก่อนนะ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับคุณพัฒน์ กลับบ้านดีๆนะปัน และเมื่อสถานการณ์ดูตึงเครียด พอกันกับสงครามแย่งชายแดน คนที่ไม่ชอบความวุ่นวาย และความกดดันอย่างหมอนัทจึงรีบขอตัวไปทำงานต่อ พร้อมกับใช้มือหนาของตนจับไปยังศีรษะของเพื่อนที่ยังคงซุกซบบริเวณไหล่ของตนออก จากนั้นจึงลุกขึ้นยืนเต็มความสูง และโค้งตัวให้กับชายหนุ่มที่อายุมากกว่าตนอยู่พอสมควรอย่างปฏิพัฒน์ โดยไม่ลืมที่จะหันมาอวยพรให้เพื่อนของตนเดินทางปลอดภัย และพาตนเองเดินออกไปจากห้อง ทิ้งให้ทั้งสองจ้องมองกันและกันไปมา ด้วยบรรยากาศที่แสนจะตึงเครียด แค้นที่สิบเอ็ด คนที่อยู่เบื้องหลัง แอร์เย็นไปหรือเปล่า ไม่ค่ะ หลังจากที่ทั้งสองเข้ามานั่งประจำที่ยังด้านในของรถหรู ปฏิพัฒน์ที่เคยปฏิบัติตัวอย่างอ่อนโยน ก็ทำตัวเหมือนเคย ด้วยการกล่าวถามถึงอากาศภายในรถของตน เพราะปฏิพัฒน์เองรู้ดีว่าคนรักอย่างปันดาวิไม่ชอบอากาศที่เย็นจนเกินไป หากแต่คำตอบที่ได้จากริมฝีปากอิ่ม กลับเป็นคำตอบที่แสนสั้นและห้วน อย่างที่เธอชอบตอบในช่วงนี้ แม้ปฏิพัฒน์จะพยายามทำตัวให้ชินกับสิ่งที่คนรักกำลังกระทำ และคิดว่าสิ่งที่เธอกำลังแสดงออกมา ก็คือการแก้แค้นกับเรื่องในอดีตที่เขาทำไม่ดีกับเธอสารพัด หากแต่เขาเองก็อดคิดไม่ได้ว่าเธอก็คงย้อนกลับมาเหมือนเขาอย่างแน่นอน เพราะตอนนี้อีกคนที่ควรจะออดอ้อนกันเหมือนเก่า กลับกลายเป็นว่าเฉยชาจนตัวเขาก็แอบจะอ่อนใจอยู่ไม่น้อย แต่พอคิดถึงเรื่องที่เขาเคยกระทำ ความท้อแท้ทั้งหมดก็พลันมลายหายไปจนหมดสิ้น ไม่แปลกใจเลยที่เธอจะแสดงท่าทีแบบนั้นออกมา เพราะในอดีตตัวของเขาเองก็ทำให้เธอเสียน้ำตาอยู่ไม่เว้นแต่ละวัน ปันรักหมอนัทถึงขนาดต้องเมินฉันอย่างนี้เลยเหรอ อย่างที่บอกถึงแม้ตัวของปฏิพัฒน์จะรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้ว แต่ตัวของเขาเองก็อดที่จะน้อยใจกับสิ่งที่อีกคนกระทำเมื่อสักครู่ไม่ได้ ทำไมเวลาที่เขาต้องการกลับไปแก้ไขอะไรบางอย่างให้ดีขึ้น มันจะต้องมีอุปสรรคแบบนี้เสมอ เท่าที่คุณเห็นก็น่าจะทราบแล้วไม่ใช่เหรอคะ ว่าฉันรู้สึกยังไง สาวเจ้าเมื่อได้ฟังคำตัดพ้อที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนจากอดีตคนรักที่เย่อหยิ่งอย่างปฏิพัฒน์ เธอก็ยิ่งได้ใจ กล่าวตอบออกไปด้วยถ้อยคำที่แสนจะร้ายกาจ หากแต่ปฏิพัฒน์กลับทำแค่เพียงถอนหายใจ พร้อมกับหันมองไปยังใบหน้าสวยของคนรัก และกล่าวเตือนด้วยน้ำเสียงอันแสนอ่อนโยน แต่เธอคือว่าที่เจ้าสาวของฉันนะ เธอเกรงใจฉันสักหน่อยก็คงดี ว่าที่เจ้าสาวเหรอคะ คุณก็ไม่ได้อยากแต่งงานกับฉันอยู่แล้ว เพราะแต่ท่าทีที่ปฏิพัฒน์แสดงออกมาอย่างอ่อนโยน กลับทำให้ปันดาวิถึงกับเกิดโทสะ และคิดไปเองว่า ตอนนี้เขากำลังแสดงละครฉากใหญ่ เพื่อให้เธอกลับมาเชื่อฟังเขาดังเดิม ตัวของเธอได้ตายมาแล้วหนึ่งครั้ง และครั้งนี้ เธอจะไม่มีวันเป็นปันดาวิผู้ใส่ซื่อคนเดิม เธอจะไม่ยอมให้ใครมาปั่นหัวของเธอได้ตามใจชอบ อย่างที่เคยทำในอดีตได้อีกต่อไปแล้ว เพราะอะไรเธอก็พูดออกมาสิ เพราะว่าอย่างไร คุณก็มากรัก ไม่ได้จริงจังกับฉันอยู่แล้ว ฉันทำแค่นี้ ก็ถือว่าเราเสมอกันไปก็พอ แต่เหมือนคำพูดที่ดูประชดประชันของปันดาวีนั้น จะไม่สามารถทำให้อีกคนมีโทสะได้เลยแม้แต่น้อย อีกทั้งตัวของปฏิพัฒน์เอง ยังถามหญิงสาวกลับมาด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูอ่อนโยนและห่วงใยตนอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แต่การแสดงอย่างจริงใจของปฏิพัฒน์กลับถูกตีความไปในทางลบโดยสิ้นเชิง ในตอนนี้สำหรับปันดาวีแล้ว คนตรงหน้าช่างอันตรายมากพอๆกับพิษของสัตว์ร้าย ที่กลืนกินชีวิตของเหยื่อให้ดับสูญ คำพูดที่แสดงออกมาถึงความน้อยใจในอดีต ที่ตนเองต้องถูกหยามน้ำใจ เพราะคนรักมักจะควงหญิงอื่นมาให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง มันก็ยิ่งตอกย้ำว่า คนอย่างปันดาวิช่างโง่งม หลงคำพูดของคนเจ้าเล่ห์มากมายขนาดไหน ถ้าจะให้ต่อความยาวสาวความยืดอีก ตัวของปฏิพัฒน์เองก็เกรงว่าจะไม่สามารถง้ออีกคนให้กลับมารักกันได้ดังเดิม แต่ช่างเถอะ แล้วแต่เธอก็แล้วกัน อย่างไรฉันก็ทนได้ และตัดปัญหาด้วยการกล่าวปล่อยวางเรื่องในวันนี้ออกไป จนคนที่ได้ฟังอย่างปันดาวิ ก็ถึงกับขมวดคิ้วสงสัยกับท่าทีที่ยอมเธออย่างง่ายดาย ขัดกับอดีตที่ชอบทำตามใจของตนเองอยู่บ่อยครั้ง รถยนต์สีดำคันหรู เคลื่อนตัวจนมาถึงยังหน้าคฤหาสน์ตระกูลสุปภาของว่าที่เจ้าสาวของตน จากนั้นในระหว่างที่หญิงสาวกำลังเตรียมตัวเปิดประตูรถเพื่อออกไปยังด้านนอก ก็เกิดเสียงเรียกทักที่แสนนุ่มทุ้มดังขึ้น เพื่อขัดจังหวะของคนที่กำลังสนใจกับสัมภาระตรงหน้า จนปันดาวิต้องเงยหน้าขึ้นมอง พร้อมกับใบหน้าที่แสดงถึงความฉงนในความใส่ใจของอีกคนที่มีให้กับเธอในทันที เดี๋ยวกระเป๋าทุกใบ ฉันจะเอาลงไปให้ เธอลงไปเถอะ ใบหน้าสวยหวานที่ดูจะประหลาดใจอยู่ไม่น้อยกับคำพูดของอดีตคนรักของเธอ แต่มีเหรือที่คนอย่างปันดาวิจะยอมใจอ่อนเห็นใจคนที่เคยทำร้ายตนเอง แต่จะให้เธอกล่าวประชดประชันด้วยโทสะอีกครั้ง ก็เกรงว่า เดี๋ยวชายหนุ่มจะเปลี่ยนใจไม่ยอมยกกระเป๋า และทิ้งให้เธอต้องแบกของออกไปแทน เพราะพูดจาไม่เข้าหู ตอนนี้ปันดาวิจึงทำได้แค่พยักหน้าเข้าใจ พร้อมกับเปิดประตูออกไปด้วยความเงียบเพียงเท่านั้น ส่วนคนที่กำลังรอคอยคำตอบ เมื่อเขาเห็นท่าทีของเธอในตอนนี้ ดูเรียบร้อยไม่เดือดดาลเหมือนคราแรก ก็ได้แต่ยกยิ้มบาง พลางคิดในใจว่า นี่อาจเป็นนิมิตหมายที่ดี ที่ตนเองอาจจะมีหวัง ได้ปรับความเข้าใจกับคนที่ตนเองรักก็เป็นได้ ในขณะที่ทั้งสองเดินเข้ามายังด้านใน ก็เจอเข้ากับสาวใช้ที่เดินตรงเข้ามารับกระเป๋าของปันดาวิขึ้นไปเก็บยังด้านบน และเมื่อปันดาวิไม่เห็นใครในบ้านเลยสักคน เธอจึงกล่าวถามสาวใช้คนนั้นด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เหมือนดังที่เคยทำ สาวจ๊ะ ทุกคนไปไหนกันเหรอ คุณท่านออกไปแต่เช้าแล้วค่ะ ส่วนคุณหญิงไปพบเพื่อนของท่านที่คลับเฮาส์ เหลือแต่คุณอิดที่อยู่บนห้องหนังสือค่ะ เมื่อสาวใช้แจกแจงรายละเอียดทั้งหมดแล้ว ปันดาวิก็พยักหน้าเข้าใจ พร้อมกับพาตัวเองขึ้นไปยังชั้นสองของบ้านด้วยความเคยชิน หากแต่ในระหว่างที่เธอกำลังเดินขึ้นบันได เธอกลับนึกขึ้นมาได้ว่ามีอีกคนที่มาใหม่ยืนอยู่บริเวณห้องรับแขก จากนั้น เธอจึงหันกลับมามองยังร่างสูงของว่าที่เจ้าบ่าวของตน พร้อมกับกล่าวชวนให้อีกฝ่าย นั่งพักยังห้องรับแขกตามมารยาทที่พึงกระทำ คุณรอตรงโซฟาก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อน คำพูดที่ดูเรียบง่าย หากแต่มันกลับไม่มีความโกรธเคืองหลงเหลืออยู่ จึงทำให้ปฏิพัฒน์ที่คราแรกกังวลว่าอีกคนจะไล่กลับไป ได้มีรอยยิ้มบางส่งให้กับเจ้าของบ้าน พร้อมกับเดินไปนั่งยังโซฟารับแขกแต่โดยดี แต่ในระหว่างที่ปฏิพัฒน์กำลังรอคนรักของเขาให้ลงมายังด้านล่าง เสียงเรียกทักที่คุ้นเคยพร้อมกับร่างเล็กของชายหนุ่มที่มีหน้าตาละม้ายคล้ายกับปัณฑวิอยู่หลายส่วนก็เดินเข้ามาใกล้พร้อมกับประนมมือไหว้อย่างคนที่เคยได้รับการอบรมมาเป็นอย่างดีอ้าวพี่พัดสวัสดีครับพี่พัดสบายดีนะครับ อืมสบายดี ปฏิพัฒน์จ้องมองไปยังอิสระ น้องชายเพียงคนเดียวของคนรักของเขาพร้อมกับยิ้มบางและกล่าวตอบกลับด้วยความเป็นมิตร แต่ภายในหัวสมองของเขาตอนนี้กำลังประมวลผลถึงสายตาที่ดูมีนัยยะบางอย่างของอีกฝ่าย สายตาที่ดูเหมือนว่ากำลังมีอะไรบางอย่างในใจมาตลอดและตัวของปฏิพัฒน์เองคิดว่าอิสระอาจจะเป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่วางแผนฆ่าคนรักของเขาก็เป็นได้แต่ติดตรงที่จุดเชื่อมโยงของกลุ่มคนเหล่านั้นคืออะไรแล้วเหตุใดเขาจึงต้องวางแผนฆ่าคนที่เป็นพี่สาวของตนเอง อิสบายดีไหมแขกผู้มาเยือนกล่าวถามน้องชายของคนรักด้วยรอยยิ้มบางแม้ภายในใจจะรู้ดีว่าตอนนี้อีกคนกำลังแค่เสแสร้งแกล้งทำเป็นคนดีต่อหน้าเขาเพียงเท่านั้น ก็ป่วยกระสอบกระแสนะครับ ส่วนคนที่ดูอ่อนแออย่างอิสระก็ได้กล่าวตอบพร้อมกับยกยิ้มบางกลับไปแม้แววตาของเขาจะดูเหมือนไม่พอใจที่อีกฝ่ายมาเยี่ยมเยือนกันอยู่ไม่น้อยก็ตาม ปฏิพัฒน์พยักหน้าเล็กน้อยพร้อมกับยกน้ำเปล่าที่สาวใช้บริการมาให้ขึ้นดื่มจากนั้นจึงรีบตัดบทสนทนาเพื่อไม่ให้ยืดยาวจนเกินไปด้วยรอยยิ้มอย่างเป็นมิตร ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะขอบคุณครับงั้นอิดขอตัวก่อนและดูเหมือนตัวของอิสระเองก็ไม่อยากที่จะอยู่ตรงนี้นานเท่าไหร่นักเพราะตัวของเขาก็รีบขอตัวเดินออกไปยังด้านนอกที่เป็นสวนดอกไม้ที่อิสระตั้งใจปลูกด้วยตนเองทั้งหมดเช่นกันก็แน่ละ หากตัวของอิสระยังคงอยู่ตรงนี้ปฏิภาณเองก็คงจะจับอะไรบางอย่างได้มากกว่านี้แน่นอน เพราะแค่คำว่าป่วยกระสอบกระแสที่อีกคนพูดออกมา มันก็ทำให้คนที่รู้อะไรมาบ้างอย่างปฏิพัฒน์ ถึงกับยกยิ้มมุมปากพร้อมกับส่ายหน้าในสิ่งที่อีกคนโกหกคำโตออกมาก็จบลงไปแล้วนะคะกับความสนุกของ อี พี นี้และกลับมาพบกับความสนุกและความบันเทิงแบบนี้ได้ใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ Love Novel Channel by นุชคงต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีค่ะ